เราจะมาสอนเอา เอิม เออ เอาแบบ เอาภาพแบบนี้นะคะ ภาพข้างหลัง ลูกศรนะคะ ทุกคนภาพข้างหลังลูกศรนะคะเราจะมาให้ทำก็ให้กดไปที่อันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปทีมนะคะ ทีม นี่ก็ทุกคนก็สามารถเลือก รูปเป็น เออคุณคุณสามารถเอาภาพไหนก็ได้นะคะ อืม นะคะ ถ้าคุณจะเอาใช่ไหมคุณกดแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณจะเอาในหนึ่งในนี้อันนี้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากทำตามใครที่รู้แล้วขอโทษนะคะ พอดีเห็นคนทำคลิปอ่ะเขาเขาไม่ได้เอิมใช้พื้นหลังที่เป็นครอบครัวตัวเอง หรือ เอิมการ์ตูนที่ตัวเองชอบ หรืออนิเมะที่ตัวเองชอบอย่างนี้นะคะ หนูก็เลย ถ้าเราเห็นปุ่มอันนี้ใช่ไหม นี่ค่ะมันก็จะเพิ่มให้เรานะคะ ฮ่าฮ่า นะคะทุกคน ใครที่อยากเอาก็เอาได้นะคะ แล้วก็นี่นะคะเป็นพิมพ์นะคะ นี่นะคะทุกคน
ดูอีดูอีโต อีตูตู
นี่นะคะทุกคน
มันทับทิมมาก
นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ มีมติอันนี้ก็คือเขียวห้องแบบนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะ ก็แค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายดีลาปู ไปเลย บ๊ายบาย.